โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในรายการ GMX Channel นะผมกับผมปั้นคนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมซีชั่นในเซิร์ฟอาเรียนะครับก็เดี๋ยวพาเขาเล่นกันเลยซึ่งวันนี้ผมจะไปเอ่อเล่นปืนที่เพิ่งได้มาก็คือปืน Inferno Demon นะซึ่งเป็นปืนที่เติมเราได้เนาะก็ไม่ใช่ว่ามันจะถาวรเนาะอันนี้ผมได้มานะมันเป็นสามวันอ้าวออกหมดเลยมึงก็โอ้โหเห็นกระแส Final แล้วรู้สึกคนดูเขาจะไม่ชอบจริงนะ <laughs> ผมไม่รู้ในตรงนี้นะแต่ว่าคนดูนี้รู้สึกแต่ทุกช่องเลยนะคือเกลียด Final มากผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับอ่ะไม่รู้ว่าเจ้าของช่องจะชอบเล่นยังไงก็ตามแต่ว่าถึงมึงโพสต์ลงเนี่ยคนดูแบบมันจะเกลียดมากผมไม่เข้าใจนะเออแต่พอ Crisis ปุ๊บไม่ว่าจะมีโปรหรือไม่มีโปรไงก็ตามมันก็จะมีคนชอบผมก็ไม่สามารถทราบจุดนี้ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มมาเลยครับซึ่งวันนี้ผมมาในสไตล์ใหม่นะครับก็คือผมใส่หูฟัง cast นะปกติผมจะใช้ทุยผมไม่ใส่หูฟัง cast นะอ่าเสียงดังอะไรไปไงผมไม่รู้นะตอนนี้ไปแล้วแม่งมาจริงเว้ยโอ้โหยิงไม่โดนว่ะเจริญละอันนี้มันห้องเทพนี่นะเออลืมโอ้โหผมเปิดเสียงซะโคตรดังเลยที่แป๊บนึงนี่ดู Dark เอ็มร้อยยิงไม่โดนทำไมเสียงมันดังจังวะผมไม่ค่อยชินมั้งเออกำลังโอเคอะตอนนี้ไปเอยาเหมือนเดิมตอนนี้เอ้า left the game อีกแล้วแต่ละคนสุดยอดกันทั้งนั้นครับตอนนี้ Crossfire ก็เหมือนว่าจะเปิดในไทยนะครับตอนนี้เปิดเป็นทางการอะผมก็ไปโหลดมาเล่นแล้วโอ้เยอะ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 มากโอเคก็คือว่ามันก็หนุกดีแหละแต่ว่าด่านอย่างน้อยนะครับแต่ก็ผมไม่แน่ใจ <laughs> นะครับมันเป็นเกมเหมือน X-Shot เลยนะเกมในดวงใจผมก็จะเป็นสามอันดับก็เป็น Final นะครับอันนี้ไม่นับในคอมนะ Final นะครับ Crossfire แล้ว Crysis นะเออแต่ Crysis มันมีโปรแล้วก็อาจจะตกอันดับได้นะครับไม่โดนไม่โดนเว้ยโอเคครับได้แล้วตอนนี้เอ้ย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 ไม่เห็นว่ะเพื่อนตายโอเคครับเรามายิงกันต่อเพื่อนไม่งอะไรวะเดี๋ยวเออเสียงปืนผมชอบเลยนะมันมันรัวมากนะปืนนี้รัวกว่า Dark นะไม่มากเท่าไหร่หรอกแต่ว่ารัวกว่า Dark หนึ่งนะ Dark เก้าเนี่ยเออรัวกว่า Dark เก้าหนึ่งหนึ่งขั้นนะครับยิงไม่โดนโอ้โหเต็มหลังเลยไม่ดูเลยเนี่ยเต็มหลังเลยครับหน้าเนี่ยครับตายวันนี้นี่ผมพูดสบาย <laughs> มีไมค์ใกล้ปากไงสบายดูเพื่อนใช้ Barrett Evil ครับเตะแม่งทิ้งเลย <laughs> ถ้ามึงโดนอะ โดนวัวเตะก่อน <laughs> อดแดกไปนะ ต่อกัน มันต้องยิงเล็กหน่อยนะ ฝั่งนู้นมันก็ส่งอะไรมาไนท์ โอ้เต็มเต็มครับตอนนี้ โอ้มันมีเยอะมากหลายมุมอะ เดี๋ยวได้ยิงไม่ทัน ได้สองเลยครับตอนนี้ ลุยต่อครับผม อ้าวเพื่อนแย่งว่ะ ผมอาจจะแบบว่าไม่รู้ในคลิปนี้นะ สมาธิในการเล่นนิดนึงนะ เออ มา มันจะแอบอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีมั้ง มั้ง โดนนิดนึงครับ โอ้ยไม่โดน เจริญโทษครับ ตอนนี้ผมนี่กระจอกอีกแล้วนะ แม่งกลายเป็นสามสามอีกแล้ว อะไรจะยีขนาดนี้ วันนี้ เอ่อ น่าจะคลิปสั้นนะครับ เอ่อ นะ ก็ขออภัยนะครับ ผมจะอัดดองไว้ให้ทุกคนดูทุกวันเลยไงนะ เออ เพราะว่า อาทิตย์หน้าผมไม่อยู่สามวันนะครับ ก็ระวังไม่มีคลิปดูนะ <laughs> เดี๋ยวอัดดองไว้ครับ ไปครับตอนนี้ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห หัวแตกนะ พี ที แล้วแหละ มันปืนยอดฮิตไปไหน ปืนนี้แม่ง พี ที อะไรนี่ ดูต่อครับ อ้าว ยิงไม่โดนครับผม เนี่ย มันก็เป็นพวกแนวเดียวกันนะครับ ก็คือ Dark เก้า Dark เอ็ม พวกนี้มันยิงไม่โดนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำจะอัพทำไมนะ เอ็ม สามหก นะครับ ไม่ใช่ M <laughs> หรือมันบั๊กวะ อ๋อ นั่นอีกตัวครับ อันนี้ M นะ อันนู้น เอ็ม สามหก เนาะ เออ เมาเมาโอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีวิวอีเวนต์ใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้อง เอ่อ รีบไปไหนเนาะ เดี๋ยวจะมีรีวิวอีเวนต์ใหม่ให้นะครับ ก็อีเวนต์ใหม่เนี่ยจะมี เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งดอลลาร์เนี่ยจะได้เป็น Inferno Demon นะครับ สามวัน แล้วก็ได้ Rifle Magazine เจ็ดวันนะครับ Rifle Ammo สามร้อย อันนะ สามร้อยนัดดิ เออ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ได้ Inferno Demon ถาวร ซึ่งเทพนั้นมีสิทธิ์โอกาสเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกนะ เพราะว่า ผมยังไม่เคยเห็นเทพคนไหนจะได้ เพราะว่ามันจะมีแต่ไก่ที่ได้เนาะ พวกเวลต่ำๆประมาณ เจ็ดสิบ ลงไปอะนะ ถึงจะได้นะ ถ้าเป็นเทพได้ก็โชคโชคดีโคตรๆนะ เออ อันต่อไปเป็นเติม สิบจุดเก้าดอลลาร์จะได้เป็น Snow Backpack กับ Snow Bear Hat นะ ก็เป็นหมวกหมีสีขาวแล้วก็เป็น เอ่อ เอ่อ อะไรวะ <laughs> กระเป๋าหิมะนะครับ เอ่อ เป็นน้ำแข็ง เป็นรูปหิมะหกแฉก เออ อันต่อไปเติมครบ เก้าจุดเก้าดอลลาร์จะได้เป็นสปิริต เดี๋ยวนะ สปิริต เออ สปิริตพอ สปิริต เอ สิบสอง ถาวรนะครับ ผมสีชมพูเนาะ แล้วก็ได้ฟรี Lucky Wheel สิบ Chance วัน ก็จะได้เป็นสิทธิ์หมุน Lucky Wheel สิบ ครั้งนะครับ ก็เป็นเหมือนจะการ์ดหมุนพิเศษป่ะ ประมาณนั้นนะ สิบ แต่เป็นแบบของ สิบ ครั้งนะ เออ แล้วไม่ก็สุ่มแบบ สิบ ครั้งฟรี ผมไม่เข้าใจ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อันต่อไปเป็นถ้าคุณเติมครบ สิบ เก้าจุดเก้าดอลลาร์ คุณจะมีสิทธิ์สุ่มลอตเตอรี่ มีเดียม สิบ ครั้ง นะครับ แล้วคุณจะได้ diamond กลับคืนมาคือเพชรกลับคืนมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณสุ่มได้สอง สองครั้ง เออ อันต่อไปเติมครบ สี่เก้าจุดเก้าดอลลาร์คุณจะได้เป็น Ultra Sonic เอ็ม สี่ ครับซึ่งเป็นปืนใหม่นะ เดี๋ยวผมให้ดูตอนจบนะ อันต่อไปเติมครบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์คุณจะได้เป็น Dark Knight Fragment ห้าสิบ ชิ้นนะ ก็เยอะพอสมควรนะ ถ้าคนไม่เคยมีได้ มันจะได้ Dark Knight เวลเจ็ดนะ โอเค ก็คือได้มาปุ๊บ ก็ ยี่สิบ ชิ้นกลายเป็นปืนใช่ไหม แล้วอีก สามสิบ เนี่ยก็เอาไปอัพรัวๆ ต้องมีพลังงานด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็น Dark เจ็ดเลยนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม สี่ อันนี้ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนให้ดูนะ ไหนฟะ หาไม่เจอครับ อ้าว ไม่มี ไม่ถึงอะไรวะ อ๋อ นี่นี่อันนี้ นี่ครับ งอเฟี้ยวฟ้าวถ้าคนเล่น Final จะรู้จักหน้าตาอย่างนี้นะ มันจะคล้ายกับ Azure Dragon เลยครับ แต่ว่ามัน มัน reload อืดมากเว้ย คือผมไม่เข้าใจนะ แต่ว่าก็ช่างมันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ช่อง GMX Channel ด้วยผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ